สวัสดีครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของบ้านนอกบ้านเฮานะครับ ของ อิสานฮักแพงครับผม อันนี้ก็ พาแม่ปีมา หาพี่น้องครับ หาแม่ยายลำอยู่บ้านเราโพครับ ตอนนี้ ผมก็ที่ ถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้เบิ่งครับ บรรยากาศมี ดอกม่วงมีดอกไม้ครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศบ้านนอกเขาตอนนี้ครับหน้าฝน ครับผม เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆกันครับ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกของเขานะครับ ขอพี่น้องที่ว่าอยู่ไอ้ ประเทศนอกนะครับขันชิดฮอดบ้านกับเบิ้งบรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับตอนน่ะ ครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งบ้านนอกเขานะครับ ครับผมอีสานฮักแพงครับ
ยันบันแพงจ้า
ครับผมอันนี้ก็มาเข้ามาในบ้านของ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่แล้วครับ มา เอาแม่ปี
สวัสดีค่ะ
เห็นแม่ใหญ่แล้วบ่แม่ใหญ่ไปไส
ยายเล่าเขาไปในเฮียนอยู่
อ๋อ
มาหาแม่อำ มาหาแม่อำมาหาพ่อใหญ่น้อง เออมาเยี่ยมมายำ มายำ
อืม
เอาอัน คือเอาอัน
บ่ได้มาเห็นแล้วโดน เลยคิดฮอด
พ่อใหญ่สบายดีอยู่บ่ครับ
สบายอยู่สบายดีอยู่
ครับไป ฝนตกดีอยู่บ่ครับน่ะ
ตกดีโพดอยู่เนี่ย
อืม
บ้านเนี่ย
เทียนี่ล่ะ
ได้ไถนาแล้วบ่ครับ
ยังยัง ก็เองดอก
ก็ยังไม่ได้ไถเนาะครับเนาะฝนก็
สิมาสิสิสิมานั่นเลาะสวนยาย
ไปเบิ่งเปิดไปรอสวนไปกันบ่ละบ่ละ
อ่ะ
สิไปเลาะเบิ่งสวนยายพี่น้อง
ครับเดี๋ยวให้แม่ปีพาไปเบิ่งสวนยาย
พี่น้องอันนั้น แม่ปีมาเยี่ยมยายว่า
ว่ามี
สิไปเบิ่งว่าสวนยายเราปลูกหยังแหน่ สิพาพี่น้องไปเบิ่ง
อืม
เดี๋ยวตามแม่ปีไปเลยบัดนี้แม่ปีสิพาไป
ตามไปเลยเจ้
พาไป สิพาไปอั่น
ตามไป
ไปเยี่ยมสวน สวนแบบ
สวนเศรษฐกิจพอเพียง
สวนเกษตร
สวน
สวนเกษตร สวนเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจพอเพียง
อยากอยากกินนิ่มบ่อยากกินนิ่มบ่
แม่น
กินนิ่มเป็นบ่
เอาเป็นประเด็น
เอา
นิ่ม
เป็นบ่
เอาเป็นบ่บุ
นิ่มเนี่ยเอาเป็นประเด็น
อ่ะเด้อพี่น้องเด้อมาไปเบิ่งนำกัน
คือบ่เอาหมอกกับ
เออ
เอาไปหันก็ได้ดอกหมอกขึ้น
เอาไว้นี่
กับ
ไป
ก็ได้
โทรศัพท์ไหม
ฮะ
โทรศัพท์ไหม
นั่นเด้โทรศัพท์
โทรศัพท์ไผซั่นน่ะ เจ้าของแม่นไหม
ของเด้
เจ้าเจ้าเสียงไปไปใส่หมองบ้างหัน
อยู่ทางในที่เราทั้ง รอบว่อง
ครับผมอันนี้ยายพาไปเบิ่งสวนนะครับ
พี่น้อง
ว่ายายเราปลูกอิหยังไว้เนี่ยครับผม
บ่เห็นยายโดนแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปลุยสวนยายเลยเมื่อน่ะ
มาเยี่ยม
ครับ
เอาไว้นี่แหละถอดไว้คนเดียวออก
เอา ไปกันพี่น้อง
ถอดถอดคนเดียวออกไปเนี่ยเดี๋ยวแม่ไปเอา
ครับผม
มาแม่ปีสิพาไป แม่ปีสิพาไปมาเด้อ เบิ่งสวนอันนี้ของนาเดียนสวย สวยงามเศรษฐกิจเป็นพ่อพี่
ครับผมอันนี้เกษตรกิจพอเพียงครับทั้งบ้านเพิ่นกับปลูกข้าวโพดปลูกมะกอหรือว่าต้นมีต้นดอกม่วงไว้ถ้าอยากจะกินหรือว่าข้างหน้าก็มี ต้นมะนาวครับบ่ต้องได้ไปซื้อครับ ทั้งบ้านนอกเขา มีสุยางครับ มีสุยางครับบ่ต้องซื้อคือในกรุงเทพ ครับ ครับผมไปกันเลยครับ
มามาตาม
ครับผมอันนี้ก็มาถึงสวน แม่ใหญ่แล้วเด้อครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งว่าเพิ่นปลูกหยังเนี่ย เอาแม่ปี
มีหยังเนี่ย
มีหยังครับมะม่วงหาวมะนาวโห
พูดน่ะ มีถั่วดิน ยัง ยังมาเลย นี่แต่ของกินนะพี่น้อง นี่เพิ่นยายก็ปลูกถั่วดิน ยายปลูกถั่วดิน แล้วก็ปลูกมะนาว ปลูกมะนาวที่ย่างไว้พุ่นเลย ย่างน้ำไปเลย พี่น้องผู้ใดอยากมาแวะมาส้มมาเด้อ พามาแวะมา ปาดมะนาวยายคือดอกแท้ อันอันนี้มะนาวยาย สิมาเก็บมะนาวของยาย
ครับ
สิเอาไปใส่งานบวช มื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดงานบวชไอเดน งานบวชลูกเคยล่ะ อันนี้ก็มักพริกเด้อนี่ มักพริกเราดกดกเนาะผลงามโพด ปลูกของปลูกของดกดกยาย
ใต้ดอกกระเจียวแน่น
ใช่นี่อันนี้อันนี้มันดอกกระเจียวอ้าวมันเป็นดอกเลยยาย
เอาก็เป็นตั
ครับผม
ดอกกระเจียวนี่อันนี้คือดอกกระเจียวเด้อค่ะเด้อ
พี่น้องทั้ง ประเทศนอกนะครับขันบ่เคยเห็นดอกกระเจียวนะครับเบิ่งเพิ่นครับดอกกระเจียวเป็นลักษณะนี้แหละครับผม
โอ้ยคือไม่หน่อยเถอะ
ดอกกระเจียวที่ยายปลูกไว้
นี่นี่
ครับ
เอามาปลูก
นี่แหละครับต้นมันครับนี่ครับกำลังเป็นดอกกำลังออกดอกครับมันโดนฝนไปเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยครับ
กำลังเป็นดอกนี่นี่ จ้ะ อ่า
ก็เลยมีการออกดอกขึ้นมา
ปาดคืองามแท้
ครับ
อันอันนี้ไหม
อันนี้น่าที่เป็นแก้วมังกรครับขันผมเบิ่งบ่ผิดครับน่าที่เป็นแก้วมังกร
แก้วมังกร
ครับผม ปลูกปลูกสุยางครับในสวนนะครับ
นี่
ครับมีมะเขือพวงอ่ามะเขือพวงบ่แม่ปีน่ะ
แมน
อ่ามะเขือพวงอันนี้ก็เป็นป่าทั่วดิน
นี่ก็หมากนาว
ครับ อันนี้ก็มะนาวโอ้ดกครับพี่น้องดกดกครับ
หมากนาวเดี๋ยวนี้กำลังสิออกดอกอีกแล้วเนี่ย เป็นหมากน้อยแล้ว
นี่ละต้นเส้นน่ะตัดแล้วนี่เนี่ย
โอ้ปองไว้อยู่ตัวนี้ โอ้ต้นท่านต้นท่านนี่หมากดกดกมาเก็บหลายเที่ยแล้วปลูกคา ป้าดเป็ดเพิ่นไหม
ครับผมนี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกของเขาครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับผมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
แหมหมักม่วงลากขี้ดินอยู่บัด
นี่ครับ ไอ้ข้างในนั่นก็เป็น บ่อป่าครับบ่อเออยากเออกินเลยครับ บรรยากาศอีสานครับ
มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้
นี่แหละครับเทละบ้านเทละหลังคาเฮียนนะครับหลังคาเลี้ยนเนี่ยก็ มีการปลูกต้นไม้ไว้ประดับประดา ครับเป็น
มาเบิ่งมาเบิ่ง
หมากม่วงกับต้นเตี้ยๆน้อยๆครับ
ปาดหมักม่วงอีหยังมาโดกแต่ต้นเตี้ยๆพูน่ะพูน่ะ
ยางดกเลยครับเนี่ย เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู
โชคกันนั่นว่าซั่นนี่ม่วงโชคกันนั่น
ครับ พันพันโชคอันนั้นโอ้โหเบิ่งเดี๋ยว
ปา ด
อ่า ครับ
ปาดตัว
พันโชคอนันต์
อ่า
โอ้ดกคักดกคัก
มาอยู่บ่เศร้าเนาะยายดิแม่เบิ่งต้นฝรั่ง ต้นมักสีดา
โอ้ยครับมีแต่ต้นเตี้ยๆน้อยๆ
อืม
มีหมากมีผลกันไปหมดเลยครับ พันเตี้ยเพิ่นเอิ้น
มาที่บ้านนี่
มีน้ำบาดาล
มีน้ำบาดาล มีน้ำบาดาลนั่นโหดได้นี่ น้ำเปิดน้ำบาดาลโหดเลยนี่ โอ้ยสำบายไปแปดอย่างเลยยาย
ไปใส่ฝุ่นสายมันไปฝุ่น อันนั้นนั่นบักแตง
อันนั้นข้างข้างล่างมันหมักแตงได้บัดนี้ค่ะ
ย่างไปหันสิปีน่ะพามันไปเบิ่งบักบวบ
ให้แม่ปีพาไอ้พี่น้องเขาไปเบิ่งว่าไอ้มีอย่างเนี้ย
มามาพี่น้อง
ครับ
อันอันนี้ก็เตียง
เบิ่งหมากกันนั่นไหม
พูดมากันนี่ไหม
ปลูกไว้สุยางครับปลูกไว้สุยาง
ฝุ่นไปเบิ่งทางฝุ่นบักบวบ
มามามา
เศรษฐกิจพอเพียง
บวบ บวบเลี้ยงฝุ่นลง
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
ไปทางนั้น ลงไปทางแม่ปีน หน่อไม้กอไผ่ฝุ่นจ้าปลาไปเบิ่งฝุ่นไป
ป้านหมักบวบยืดนี่เถอะ บวบงามแต่ว่า
เนี่ยเดียวไม่ปุ๋ย
มันใหญ่แล้วต้นพ่อเก็บแล้วต้น
เก็บมือว่านเก็บเอาที่ละอย่างนั้น ละ
เอาแม่ปีเป็นรักกับหมกบวบเขาย้ายแล้ววะเนี่ยเอาเจ้า
บ่รัก เพราะว่าสวนอยู่นี่กินตลอดเบิด
เอา
สวนอยู่นี่ไม่ได้ลักยาก
ปีเบิดชาติ บ่ได้ลักยากได้หมักบวบอยู่นี่
ครับผม ยายใจดีว่าอยากเก็บไปยังไงมาเก็บกินรวดนั่นว่าปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกินแหละครับเพิ่นว่าบ่
ยายยายนี่
บ่ซื้อบ่ขาย
ยายนี่เป็นยายเป็นยายของแม่ปี
อ่า
ยายเล่าดู เล่าบ่อยู่บ่เศร้า
เออ
คุณน่ะ เบิ่งดูพี่น้อง
เอาแต่น้อยพ่อเอาเนี่ยแหละน้อยน้อยก็มันสิขมอยู่
เพราะมันหน่วยหน่อยๆเด้ หน่วยหน่อยบ่เอาเอาแต่หน่วยใหญ่ โอ้ยเอาบ่ถึงดอกยายพี่น่ะ
เมื่อนี้ก็ได้มาลุยสวนครับ แม่ปีเรามาลุยสวน
มันลุยสวนยาย
ลุยสวนย้ายบ้านเราโพ
แม่นมากินอยู่นี่เบิดปีเบิดชาติล่ะปีใดก็ได้ กินเบิดยามบ่บ่มาเล่าก็จมหันบ่เห็นโดนเล่าก็ไปตายหรือไปยั่งเนาะโลดพอแล้วพอแล้ว
เกิดไปหน่อยไง
พอแล้ว
วันเนี่ย
ครับผมคลิปนี้ก็ขอไว้สั้นๆเท่านี้นะครับไทยบรรยากาศรอบสวนให้พ่อแม่พี่น้องและเอฟ
ไปไปทางคุณเป็น
ซี ได้รับเบิ้ง
ไปทางพุ่นคนไปทางพุ่น
นะปี
อ่ะ
กะขอไว้เท่านี้ก่อนครับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอยู่ดีมีแห้งโอ้ยตั้งเฮียง